สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้หุ้นไทยปิดไปที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามหก จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สิบสองจุดสองเก้า จุด โดยมูลค่าการซื้อขายนั้น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ นักลงทุนสถาบันยังขายสุทธิออกไปนะครับ หกจุดสองหนึ่ง ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายออกไปเช่นกัน สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านบาท ต่างชาติก็ยังขายนะครับ แต่ว่าลดลงเหลือ เก้าร้อยสามสิบสี่จุดสี่สี่ ล้านบาทครับ นักลงทุนทั่วไปเองเป็นผู้ซื้อสุทธิเข้ามาเจ้าเดียวนะครับ หนึ่งพันหนึ่ง เอ่อ ขออภัยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ครับ ปิดลบลงไป ห้าสิบสามจุดห้าเก้า จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ปิดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จุด NASDAQ เองก็ลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ เอส แอนด์ พี ที่ลดลงไป ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนนิกเกอิช่วงเช้าวันนี้ปิดทำการนะครับ เนื่องในวันแรงงาน ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าใน เม็กซ์ นะครับ กลับมาบวกอีกครั้งนะครับ เมื่อวานนี้บวกไป หนึ่งจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ปิดไปที่ เก้าสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หรือว่าเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่าระวางเรือยังคงลดลงต่อเนื่องครับ เมื่อวานนี้ลดลงไป ยี่สิบ จุด หรือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดไป หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ที่ปรับตัวลดลงนะครับ ก็รับปัจจัยลบหลังกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐประกาศปรับลดประมาณการ จี ดี พี ลดลงเหลือโตเพียง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่คาดการณ์กันว่าจะโตอยู่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ดีครับ ตลาดยังมีปัจจัยบวกนะครับ จากกรณีที่ เอส แอนด์ พี และ Moody ประกาศบอกว่ายังไม่ปรับลดความน่าเชื่อถือของสหรัฐในช่วงนี้ แม้ว่าจะมีปัญหาเศรษฐกิจอยู่ก็ตามนะครับ ส่วนราคาน้ำมันครับ ก็ทะยานขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ รับปัจจัยบวกจากกรณีความไม่มั่นคงในอิหร่าน และก็ซีเรียรวมถึงอียิปต์ด้วยนะครับ ก็ทำให้คาดการณ์ว่าการผลิตน้ำมันนั้นอาจจะมีปัญหาได้ครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยได้รับเกียรติจากคุณสมชายอเนกทวีผลนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับ บอกว่าภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้มีโอกาสจะผันผวนต่อนะครับ จากปัญหาหนี้ยุโรปและเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังไม่มีความแน่นอนนะครับ นักลงทุนก็ส่วนใหญ่ก็จะรอเอ่อรอดูความชัดเจนเรื่องนี้ก่อนนะครับ ส่วนภาคอุตสาหกรรมนะครับ ใครที่คิดจะลงทุนในช่วงนี้ก็ให้ชะลอไปก่อนนะครับ เนื่องจากต้องรอดูความมั่นใจของรัฐบาลด้วยนะครับ ว่าจะมีแผนฟื้นฟูเข้ามาอย่างไรครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับ บอกว่าให้รอทำกำไรบริเวณแนวต้านนะครับ หรือซื้อเมื่อราคาหุ้นอ่อนตัว ประเมินแนวรับอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ แนวรับถัดไปอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบห้า จุด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ จุดครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ